สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับช่องแม่บ้านอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ มื้อนี้แม่บ้านอังกฤษก็มีเมนูส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำซั่วใส่ปลาหมึกค่ะทุกคน แซ่บๆ ค่ะ สีสันเป็นจั่งใดคะทุกคน เป็นตาเผ็ดบ่จ้ะ สีมันอาจสิเข้มๆ นำสีปลาร้ากับสีของบักกอกนำนะคะเนาะ แซ่บๆ เลยค่ะทุกคน ใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเส้น ปลาหมึกนี่ เขาหั่นมาเป็นเส้นนะคะเนาะ แต่สาก็มีเมนู กระดูกหมูทอดค่ะทุกคน ก่อนสิไปกินส้มตำแซ่บๆ นำกันนะคะทุกคน สาก็ขออนุญาตฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากช่อง ฝากเพจ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาแหน่เด้อค่ะทุกคน ขอบคุณหลายๆ นะคะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะทุกคน บางคลิปก็เว้าหลายเว้ายาว เดี๋ยวทุกคนสิเบื่อ มื้อนี้สาใส่ซ้อนใส่ส้อมเลยค่ะทุกคน แบบว่ามันสะดวกนะแม่ บางทีสาก็บ่ถนัดใส่มือหยิบเด้อค่ะทุกคน เส้นขนมจีนนะ แซ่บแฮงทุกคน มา กระดูกหมูทอดนี่สาทอดตั้งแต่มื้อนั้นเด้อค่ะทุกคน สากินบ่เบิด กินไปน้อยเดียวแล้ว มากับลูกก็บ่กิน มากินไก่ทอดค่ะ สาก็เลยเก็บแช่ตู้เย็นไว้ 2 มื้อมันก็ยังบ่เสียเนาะค่ะเนาะ 2 มื้อสาก็เอามาอุ่นในเครื่องอบลมร้อนนะคะทุกคน อุ่นประมาณ 15 นาที แซ่บแฮงค่ะทุกคน เข้ากันหลาย ตอนแรกสาว่าสิบ่ถ่ายคลิปแหละค่ะทุกคน แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากถ่ายคลิปมาให้เอฟซีเบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ ถ้าบ่ถ่ายมันก็อดบ่ได้ค่ะ คนเป็นคนมักถ่ายคลิปถ่ายรูป <laughs> ก็ถ่ายแหน่จักหน่อยนะคะทุกคน สาจะลองผัดกับน้ำมันไหล ค่ะ ตักน้ำส้มตำราดนำค่ะทุกคน จะได้นัวๆ ข้นๆ โอ้ย ผักขาด <laughs> โอ้ย ผักมันกรอบนะทุกคน มันหัก มันหนัก <laughs> โอ้ยเนาะ ตะเล็ดโตน ตะอยากหัวแท้พี่น้อง <laughs> อย่าหัวขวัญข่อยเด้อ ปลาหมึก ปลาหมึกค่ะทุกคน ปลาหมึกที่เขาเจ้าหั่น หั่นเป็นวงๆ ปลาหมึกวงนะคะทุกคน แต่ว่าสาเอามาหั่นครึ่ง มะกอก โอ้ นัว แซ่บ หอม บักกอก ถ้าผู้ใดมักกินส้มตำใส่บักกอกนะคะทุกคน จะเข้าใจความรู้สึก ความฟิน ความรู้สึกของสาดีนะคะ มะเขือเทศค่ะทุกคน มีไผมักกินมะเขือเทศ มะเขือเทศอยู่ในส้มตำเนี่ยมันอร่อยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเข้าเครื่อง เข้าเครื่องกับน้ำส้มตำ ฝนตกค่ะ <laughs> หน้าหนาวอยู่ต่างประเทศฝนตก โอ้ ซดฮอดน้ำค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บอีหลีเด้ ถ้าบ่แซ่บเนี่ย สากินบ่เบิดดอก ไปแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่น้ำ เหลือ สาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณ สาขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจสานะคะทุกคน สาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้สาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ